อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ต่อกันจาก คลิปที่แล้วนะที่ชม หนึ่งร้อยสี่สิบ เค ไปแล้ว มาชม พี่ใหญ่ในตำนานของเราบ้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะฮะ เหมือนกันนะครับแคทเหมือนกันนะ แคทเตอร์พล่า โอ้ ล้อฟรีล้อฟรี ล้อฟรี นี่อย่าว่าไม่แรง อย่าว่ามันไม่แรง เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ เอานู่น ฟังจากเสียงนะครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โห กลางวานนะครับเสียงกล้องกลางวาน ดังสนั่นนะครับครับโลก แรงไม่แรงไม่รู้แต่เสียงมาก่อนนะฮะ เราเอาเสียงเข้าข่ม ไปแล้วไปแล้วล้อยังหมุนปรับได้ที่ล้อยังหมุน คือแรงยังไม่หมดนะฮะ อืมยาวไป ยาวไป อ่ะ มาแล้ว เพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เค แรง หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอ่าหนึ่งสี่ศูนย์ เอช มาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เออ เราจะซื้อมาใหม่เอี่ยมอ่องเลย เก่านอกนะครับ อือ อ๋อ อ่าเอาเรื่องเหมือนกันนะ ก่อน สี่สิบ เค จะดัง สี่สิบ จี ก็เคยพังมาก่อนเฮ้ยใช่ไหมเนี่ย พูดถูกไหมเนี่ย อ้าวสั้นๆพอครับ เดี๋ยวรีบรีบไปธุระแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปนะฮะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนฮะสวัสดีครับ